<laughs> วันนี้เรามาเอารองเท้านะครับผม เฮ้ย เย็ดเข้ เขียวแล้วเขียวแล้ว แม่งเอ้ยเขียวเล่าไอ้สัตว์เอ้ย ท่านผู้ชม ขากลับ ขากลับไปเรื่องนะครับผมก็คือแบบ โอ้ เหลือคู่เดียว
Ginal It's.
โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ช่อง CFR Rider นะครับวันนี้เราก็จะแบบ วันนี้เราก็แบบ ได้ <laughs> วันนี้เรามาเอารองเท้านะครับผมเออรองเท้าบูท เขาเรียกว่าอะไรนะรองเท้าเรซซิ่งนะแนว เออ ก็มารับกับพี่เออเออพี่โก้นะ พี่แกก็ขายแบบโอ้ถูกมากเลยครับผมก็แบบ <laughs> กำลังหาพอดีนะครับผม ก็ตัวถ้าเบิกใหม่ก็หกพันนะครับตอนนี้ก็ได้ราคา เกือบเกือบพันนะเก้าร้อยนี่แหละประมาณนี้ครับผมก็ เราก็จะกลับกันเลยนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคลิปนี้เป็นสาย vlog นะ vlog <laughs> อีกแล้ว เราจะเอากลับยังไงวะ เราถ้าเราเอาไว้ตรงนี้น่าจะหายนะคิดว่า ต้องลองดูนะครับผมถ้าหายมาก็ไม่เป็นไรครับผมอย่างน้อยเราก็มีตัวนี้นะครับ โอเคครับ มั่นใจเลยมันจะโดนโซ่ดีไหม เราถือในมือดีกว่า บิ๊กไบค์ไม่ได้เอากระเป๋ามานะไม่ได้เอากระเป๋าเป้มาก็จะทำประมาณนี้แหละครับ ก็อย่าตกแล้วกันนะครับ คือไม่เคยใส่มาก่อนนะผมก็แบบ น่าจะขี่ยากต้องฝึกขี่เรื่อยๆนะผม ว่าเอาไว้ตรงนี้แหละถูกแล้ว <laughs> ว่าไว้ตรงนี้แหละ <laughs> โอ้ แต่หล่อจริงนะเออ หล่อเกินอะ ดูครับในกระจกโอ้ หล่อเกินอะ แต่ว่า โอ้มีตำรวจข้างหน้านะครับ เติมน้ำมันก่อนนะผม โอ้โหไม่เคยไม่ชินเลยอ่ะแต่อันนี้เบอร์นี่ฟิตจัดเลยผมรู้สึกว่ามันฟิตฟิตหน่อยนะ รองเท้าอย่าหายแล้วกันนะ เออ ยังไม่ได้ต่อไมค์เลย ไม่รู้จะได้ยินเสียงผมพูดหรือเปล่านะครับผม อะไรเกิดเหตุอะไรนะ รถชนหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้นะไม่รู้ไม่รู้ผมผมไม่รู้นะครับ เอ้ยงัดยากจัง ไม่เคยขี่ขับใส่อันนี้มาก่อนนะผมไม่ไม่เคยเลย ไม่รู้จะงัดถนัดหรือเปล่า เออแต่ผมว่ามันใส่ออกทริปน่าจะสบายนะผมว่า ต้องหัดต้องชินนะเออนี่น่าจะดับเครื่องทำไมนี่ เสียตำรวจมาวะ เนี่ยครับก็ประมาณนี้นะครับโอ้โหแบบโอ้หล่อมากเลยนะครับผม พี่ก็ขายราคาแบบสุดเกินนะ ไปกันดีกว่าครับจู โอ้โห เอา อี ยี่สิบหนึ่งร้อยครับ ครับผมครับ โอเครอ โอเคครับเมื่อกี้พี่แกแบบโอ้โห รู้ว่าหกก็เช็ดให้ก็ อย่างนี้หน่อยสิเออไม่เหมือนแบบปั๊มบางที่นะแม่ง หยอดน้ำมันแล้วแบบ หยอดน้ำมันแล้วแม่งทิ้งคราบไว้โอ้โหแบบนี้ไม่เอานะ น้ำมันก็ขึ้นเรื่อยๆเลย ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผมเพราะว่าแบบไม่มีเงินเติมน้ำมันนะครับ ไม่รู้ว่าไม่ได้ยินเสียงผมพูดหรือเปล่าผมพูดดังมากเลย โอ้ ก็สภาพสภาพว่าโอเคนะผมก็ผ่านเลยนะ ก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะผมสำหรับผมนะครับก็ มันมันมันแน่นอะ <laughs> มันฟิตอะ มันฟิตเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ต้อง เฮ้ย เย้เค มาศูนย์หักกัน โอ้โคตรดันเลย เมื่อกี้แบบโอ้โหแต่งเต็มจัดเลยไม่รู้คนทางไหน ก็ รู้สึกว่ามันมันฟิตฟิตนะ ก็ต้องอันนี้เพิ่งใส่ครั้งแรกไงเลยไม่รู้ว่า อาการแบบเออใส่รองเท้าอย่างนี้เลสซิ่งอย่างนี้มันมันเป็นยังไงนะผมแต่ก็รู้สึกได้เลยว่ามันฟิตนะ อันนี้ผมเป็นคนเอ่อตีนผมสี่สิบห้าเท้าเท้าผมสี่สิบห้าขอไปในคำหยาบแล้วผม ก็ดีครับผมจะว่าจะใส่ออกทริปพอดีเลยก็น่าจะดีมาก นะครับผมเดี๋ยวเรา ตอนงัดเกียร์นี่ผมยังรู้สึกว่ายังงัดยากอยู่ เพราะว่า ไม่เคยใส่ใช่ไงผมไม่เคยใส่เลย โอเค
What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Man, we just putting on a show. We try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean if there's no tomorrow? Oh, you know, I try to find a purpose in my life, to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. You, oh, you know, you, you, you find the purpose, the purpose. You, oh, you know, you, you find the purpose, the purpose. You, oh, you know, you, you find the purpose, the purpose. You, oh, you know, you, you find the purpose in What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know.
โอเคครับผมเรา เดี๋ยวเดี๋ยวครับแป๊บ โอเคแล้วผมเราก็มาอยู่ที่ปตทเอ่อตับเต่านะครับผมจ้า จะไปเลยไหมครับไม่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 ผมไม่ไปแล้วครับมัน อันตรายแล้วครับผมเราค่อยเราไม่รีบนะครับเราไม่รีบ แต่ผมก็รีบแล้วแหละเออเอาไปมาผมก็รีบแล้ว โอเคผมเราก็มาถึงที่ปตทเอ่อตับเต่าใช่ไหมวะ นะครับผมเดี๋ยวเราจอดก่อน โอเคนะ ผมรู้สึกว่าที่ผมใส่มานะครับผมก็ มันจะมันไม่ได้ออกแรงเยอะนะเวลางัดเกียร์มันรู้สึกว่างัดเกียร์ไม่ต้องออกแรงงัดขึ้นเยอะเพราะว่าความหนาของมัน ค่อนข้างเยอะนะครับผม ถือว่าเป็นรองเท้าแบบที่ biker ที่ควรซื้อมาใส่นะครับผมเวลาเดินทางนะ ผมแนะนำนะครับผมก็ดี นะครับผม ก็จะมีตรงนี้แตกนิดหน่อยก็ผมก็ไม่ซีเรียสนะก็ปัดออกเอานะครับผม ที่เหลือก็ดีหมดเลย สภาพก็แบบเนี่ยเนี่ย ยังไม่มีรอยเอ่อขี่ขี่มาเลยนะผม โอเคนะผมเดี๋ยวเราไป หาอะไรกินกันก่อน เขาจะว่าเป็นบ้า กูคุยอยู่คนเดียวกูเขาจะว่าเป็นบ้า เป็นไปได้นะ เดี๋ยวเราก็เดินทางกันกลับบ้านกันดีกว่านะครับผมแล้วก็ มาหาอะไรกินกันเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับโอ้โหเดินโคตรหนักเลย เราก็อยู่กับเจ้า CBR หกร้อยห้าสิบ อาร์ นะ โอเคนะครับ โอ้โหถุงมือเดี๋ยวเราต้องจัดถุงมือใหม่แล้วนะครับผมเพราะ ไม่มีไม่มีเงินนะครับตอนนี้โอ้โหตอนนี้ไปกับรองเท้าเรียบร้อยนะครับผม ตายแล้ว มือก็เท่จัด เท่ทุกคลิปนะครับถุงมือโอเค เดี๋ยวเราไปกันเอ้า หลุดตรงนี้ดีกว่า ต้องไปเย็บเพิ่มตรงนี้นะครับผมก็ที่เหลือก็ไม่มีปัญหา แล้วกลับกันเลยนะครับผม ต้องกลับแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใส่ไปสักพักผมว่ามันชินแล้วนะเริ่มมันต้องมันต้องแบบปรับตัวสักพักหนึ่งอะ อยากยูเทิร์นตรงนี้ได้ไหมได้เนาะ คือมันมันคือถ้าใส่รองเท้าอย่างเงี้ยมันเท้าเราอ่ะมันจะแข็งไปเลยอ่ะ มันจะไม่ตีนแบะตีนอะไรอย่างนี้นะ ก็คือผมว่ามันก็ดีนะ เดี๋ยวเรากลับกันเลยกัน เดี๋ยวหลังว่าว่า อืมอากาศค่อนข้าง แม่งร้อนชิบหายเลย <laughs> บอกไปในคำหยาบนะครับผมเดี๋ยวอีกสักพักเราต้องไป service แล้วนะครับเพราะว่า รถเราจะได้ service ใหม่นะครับก็หมื่นสองนะ หมื่นสองแล้วก็ไป service เอ่อหนึ่งหมื่นสองพันโล ที่อุบลนะร้อยยี่สิบโล ชิวๆ ไปได้ยังวะ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm screaming, okay, this a dream, and I pray as a team. One day, it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today, for a minute. I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now.
ไม่น่าเสียตำรวจว่ะ เขียวแล้วเขียวแล้ว แม่งเอ้ยเขียวเล่าไอ้สัตว์เอ้ย โอ้
Best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. Best of me.
ไอ้สัตว์เอ้ยปิวไปไหนวะยัดแม่ ไอ้เหี้ย ท่านผู้ชม ขากลับ ขากลับไปเรื่องนะครับผมก็คือแบบ โอ้ เหลือคู่เดียวไม่ อ้าวเหี้ย ก็ เหลืออันเดียว ทำไงดี ชิบหายแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะลองขี่กลับไปดูนะครับผมว่ามันจะเหลือหรือเปล่านะครับมันจะเหลือเป็นซากไหมนะครับผมโอ้เหี้ย หกได้ไงวะ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มัดไปก่อน ท่านผู้ชม เฮ้ยงานเข้าอีกแล้วไอ้เหี้ย ผมว่าผมรู้สึกว่ามันตกแถวนั้นนะมั้งคิดว่านะ เดี๋ยวลองไปขี่กลับไปดูก่อนกลับไปวนดูก่อน ว่ามันอยู่หรือเปล่านะครับผม เออ แม่งก็คือหายไปเลย <laughs> ไอ้เหี้ยหายไปไหนวะ เฮ้ย อย่าว่าตรงนี้จะหายไปจริงๆเลยเดี๋ยว ดูข้างทางก่อน ปิวไปเลยอ่ะเออปิวหายไปเลยหันมาทีนึงอ้าวเหลือตัวเดียว เหี้ยอะไรเนี่ย มันคงไม่หายไปไหนหรอกเออมันต้องอยู่ในแถวนี้แหละ ไม่ได้นะเนี่ย ไม่ได้นะ จะหายนี่นะครับท่านผู้ชมก็ เวลาจะมาเอาของก็อย่าลืมกระเป๋าเป้นะครับผม หายไปจริงๆมั้ ว่าดูแม่งหายไปจริง แม่งหายของจริงว่ะ เฮ้ย ไม่ได้หรือเปล่า มาเจอเฉยอ่ะเอาเฮ้ยอย่าอย่าเหยียบนะเว้ยอย่าเหยียบนะ ไอ้เหี้ยไม่จอยนะ ขากลับ ขากลับไอ้เหี้ยแบบสุดจัดนะครับ แม่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวอะไรวะ กูติดหาเลย ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็แบบ ขา หาตั้งนาน เหลืออันเดียวไอ้เหี้ย กูไม่น่าเลย ไม่น่าให้รถลอยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหโอ้อย่างรอเลยครับ เดี๋ยวใส่กระเป๋าได้วะ ยอมเลยวันเดียวไม่เป็นไร ดีกว่าให้มันหายไปเลย โอ้ ได้ไหมวะ เฮ้ยได้เฉย เดี๋ยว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  เอาเกือบใส่ในกระเป๋าเนาะสุดยอด ท่านผู้ชม ได้ ได้อยู่ ก็เอากลับบ้านนะ โอ้ ถุงอันเดียวไม่โอ้โหโซ่ขาดด้วยแบบโซ่น่าจะโดนนะ มันยาวเกินเมื่อกี้เออ อันเดียวไม่มีปัญหาหรอกแต่มันใส่คู่แล้วผมไม่ได้มัดเก็บไว้ดีไง มันมัดไม่ได้ไงมันเต็มเออ นี่แหละครับท่านผู้ชมอย่าไปหาเอออย่าห้าวนะครับผมอย่าห้าว นะครับผม อย่าห้าวที่จะห้อยไว้ มันไม่ปลอดภัย เย็ดเค ไอ้เย็ดเคแม่งตกเลย หายเมื่อกี้